สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ กับข่าวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นในตำนานของข้าพเจ้าตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะแหม สมัยเด็กๆนี่มัน เรื่องราวมันเยอะเหลือเกินเนาะ แต่เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดาพอเราเกิดมาได้นานระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเล่าสะสมมาเรื่อยๆเองนะครับอ่ะมาดูเลยว่ามันคืออะไร นี่นะฮะ คันแค่นี้ <laughs> ใช่และนี่ก็คือหน่วยพิฆาตมาสนะครับรถมอเตอร์ไซค์คันสีเขียวคันนี้ชื่อว่า condor นะฮะ condor เล่าให้ฟังก่อนเลยนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือมีว่าสมัยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเด็กประถมแล้วแหละในสมัยประถมเนี่ยบอกตรงว่าหน่วยพิฆาตมาสเป็นอะไรที่ ฮิตมากแล้วก็นิยมมากๆในตอนนั้นนะฮะที่ กลุ่มผมและเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนพี่ชายด้วยนะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่า พี่ชายผมเนี่ยจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับผมซึ่งเพื่อนพี่ชายผมคนนี้นี่คือแบบมีของเล่นอะไรออกมาใหม่นะเราจะเห็นเฮียแกเนี่ยจะมีอันนั้นตลอดเลยซึ่งผมก็เคยเดินผ่านห้องพี่ชายผมแล้วก็เห็นว่าเนี่ยเฮียเนี่ยเขาเอาอันเนี้ยมาเล่นนะฮะเราก็แบบอุ๊ยโหอยากเล่นมากเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่ดูการ์ตูนเนี่ยรู้สึกโอ้ย ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไงแล้วมันเท่มากนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ในตอนนั้นเนี่ยมันก็คันละประมาณ190 195ประมาณเนี้ยซึ่ง ก็ ในยุคที่ก๋วยเตี๋ยวมันชามละ3บาทเนี่ยนะ3บาท5บาทเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะถือว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่ได้แพงมากจนแบบไม่สามารถจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในยุคนั้นนี่195นี่ก็ถือว่า กลางๆกลางๆแล้วกัน ก็อยากได้มากแต่ก็ไม่ได้มีเงินซื้อนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนเราเนี่ยไม่มีใครมีเลยไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะฮะได้แต่มองผ่านๆนะแล้วก็ดูโฆษณาในทีวีแล้วก็โอ้หวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อไหร่นะที่เราจะได้อันนี้บ้างนะฮะแล้วอยู่ดีๆก็ปรากฏว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นน่ะน่าจะของก๊อปเดานะว่าน่าจะของก๊อปแหละแต่ว่า ตอนเด็กเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่รู้หรอก พอดีมีเพื่อนที่ไปเที่ยวนครสวรรค์ผมมาอยู่พิจิตรที่พิจิตรมันไม่มีห้างนะฮะถ้าอยากซื้อของเล่นต้องไปนครสวรรค์เพราะนครสวรรค์จะมีห้างวิถีเทพกับแฟรี่แลนด์นะครับซึ่งเพื่อนที่ไปเที่ยวนครสวรรค์เนี่ยเขาก็ได้ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าเขาซื้อหรือว่าญาติเขาซื้อนะแต่ว่ามันกลับมาแล้วบอกว่าก้าเนี่ยมี condor ขายนะเว้ย คันละ19บาทเอ้ยจริงๆคันละ19บาทผมก็เฮ้ยไม่เราไม่เชื่ออยู่แล้วบ้า190มันจะมาขายคันละ19บาทได้ไงแต่มันบอกว่า มันไม่มีอะไรเลยนะมันมีแต่มอเตอร์ไซค์มันมีแต่เนี่ย มันมีแต่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลยนะ คันละ19 บาทไม่มีกล่องไม่มีตัวมีอะไรทั้งสิ้นซึ่งในยุคนั้นนะฮะบอกตรงว่าได้แค่มอเตอร์ไซค์เราก็ดีใจจะตายห่าแล้วคนเดี๋ยวเราแบบ ไป ยืมเพื่อนเล่นหรือว่าไปเดี๋ยวไปแลกมาแล้วก็ได้ตัวคนอะไรมาอย่างเงี้ยเราค่อยเอามา เล่นด้วยกันก็ได้นะตอนเด็กๆมันยังไงก็ได้ขอแค่มีนะ จนมีโอกาสอาพาไปเที่ยวที่นครสวรรค์นะฮะเราก็รอเลยแล้วก็พอไปเดินที่วิถีเทพนะครับก็ปรากฏว่าไปเจอจริงๆมันเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลยนะสีเป็นอย่างนี้เลยแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเราเด็กเราแยกพลาสติกไม่ค่อยออกนะฮะเราก็เห็นว่าอย่างนี้เลยแล้วมันใส่ในนี่เว้ย ไอ้ถุงแกงอ่ะเมื่อก่อนมันยังไม่มีถุงที่เป็นเทปกาวแถบเทปกาวเมื่อก่อนยังไม่มีนะฮะย้อนกลับไปประมาณ30กว่าปีที่แล้วไม่มี ก็ น่ะ ใส่ไอ้ถุงแกงแล้วก็แปะสกอตเทปไว้นะฮะแล้วก็วางอยู่ในไอ้ที่มันเป็น shelf แล้วมันมีขอบขึ้นมา ภาษาบ้านๆก็เรียกว่าวางในกระจาดอะไรอย่างนั้นนะฮะก็ปรากฏว่า อาเห็นนะฮะอาก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาซื้อให้เองโอ้โหตอนนั้นดีใจมากอาก็ถามว่ามันมีนี่เหรอมันมีแค่สีเดียวเหรอเขาก็บอกมันมีสีเดียวครับ condor มันจะมีสีเดียวมันต้องสีเขียวอาก็บอกว่านึกว่ามีหลายสีถ้ามีหลายสีจะได้ซื้อให้หลายๆสีอะไรอย่างงี้แล้วก็โอ้ยโอ้ยแล้วก็ได้มานะฮะได้มาแต่ด้วยความที่ ได้มาแล้วนะ กว่าจะได้เล่นนะฮะเพราะว่าได้แล้วเราก็ต้องแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างงี้นะเด็กมันได้มันก็ขันอยากแกะอยากเอามาเหินเลยหาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้เล่นแล้วกลับไปเล่นที่บ้านนะโอ้ตอนนั้น happy มากมีแค่นี้อันเดียวก็แบบดีใจมากแล้วเราก็พยายามเอาของเล่นที่เรามีไปแลกกับ รถมาร์ทของเพื่อนเพื่อให้มันได้คนแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นได้ไปแลก Thunderhawk มาเล่นไอ้รถสีแดงที่กลางปีกนะฮะ ก็ได้มาแล้วก็เอาคนอันนั้นแหละมีคนอยู่คนเดียวนะแล้วก็เอาเล่นแม่งรถทุกคันอ่ะได้มาแต่รถไม่มีตัวคนก็ไม่เป็นไรกูคนเดียวเนี่ยเราขับแม่งทุกคันเลย ก็ happy มาก จนเวลามันก็ผ่านไปอีก step หนึ่งนะฮะ step หนึ่ง ช่วงนั้นน่าจะเข้าสู่ไอ้นี่แหละถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ถ้าไม่ป.6 ก็ม.ต้นน่ะม.1 ม.2 อะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่าน่าเดาว่าน่าจะรีนะฮะผมก็ไปเที่ยวที่ นครสวรรค์อีกเหมือนเดิมก็ไปห้างนะฮะจำไม่ได้ว่าห้างไหนนะแต่เราไปเจอแบบกล่องเลยแบบกล่องครบเลยคันละ190นะฮะ ดีใจมาก แล้วก็ซื้อมานะฮะซื้อมาแล้วแบบ คืออันที่คราวที่แล้วเนี่ยมันมีแค่รถใช่ป่ะไม่มีคนนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เราก็แลกของเล่นอ่ะวนกับเพื่อนนะเราก็เอาไอ้ condor เนี่ยแลก ไปกับอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะทีนี้พอไปเจอนี้ก็แบบโอ้ครบอ่ะมีกล่องมีคนมีรถซื้อด้วยความดีใจกะว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยโอ้โห สนุกแล้วเนี่ยได้เล่นเวอร์ชั่นเต็มเพราะที่ผ่านมาเล่นแล้วไม่มีไอ้ตัวนี้นะฮะไม่มีคนตัวนี้ก็โอ้โหดีใจมากแล้วก็กลับมาขึ้นรถไฟกลับกัน ขึ้นรถไฟกลับก็ขึ้นรถไฟกลับแล้วก็กินขนมอะไรกันหนุกหนานนะก็แกะของเล่นกันแต่ผมยังไม่แกะนะผมยังไม่แกะผมกำลังกินขนมยังหนุกหนานเพื่อนก็ แกะของเล่นออกมาดูแล้วก็โอ้โหอากับเพื่อนเพราะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเพื่อนน่าจะซื้อนี่ Samurai Trooper รุ่นแรกนะรุ่นแรกที่แบบมันยังไม่เป็นข้อพับข้อพับมันเป็นสปริงอ่ะงอนมันก็ดีดอะไรอย่างงี้นะเราก็ตื่นตาตื่นใจกับ Samurai Trooper เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าอะไรอย่างงี้แล้วก็ของเราเดี๋ยวถึงบ้านเราค่อยแกะเล่นก็ได้แต่ว่าไอ้ Samurai Trooper มันของเพื่อนนะฮะเราก็เล่นของเพื่อนก่อน ก็ปรากฏว่าพอเพื่อนเพื่อนก็ต้องทำลายหลักฐานเพราะว่าไม่อยากให้ที่บ้านอ่ะรู้ว่าเอาของเล่นมาเพื่อนก็แบบ แกะตัวอะไรมาแยกออกมาอีกถุงหนึ่งนะฮะแล้วก็ทิ้งกล่อง ก็ระหว่างที่รถไฟมันกำลังวิ่งนะฮะเพื่อนก็แบบกินขนมขนมแล้วเอาถุงใส่เสถุงขนมนะใส่มันในถุงถุงถุงแล้วก็แบบ ทิ้งมันก็แบบกล้าทิ้งนะไอเราก็แบบทิ้งเลย เพื่อนก็ทิ้งขยะอันนี้นิสัยไม่ดีนะนั่งอยู่บนรถไฟแล้วเอาขยะทิ้งเอาไว้นอกต่างนะนี่นิสัยไม่ดีอย่าทำตามไม่ควรทำนะฮะ ก็กลับมาถึงบ้านกันนะฮะ เข้าบ้านเพื่อนก่อนนะฮะก็เป็นนั่งเล่นของเล่นกันต่ออะไรประมาณเนี้ยแล้วระหว่างที่เล่นเราก็แบบ <coughs> ถึงบ้านแล้วก็อยู่กับที่แล้วอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ เอาของเราออกมาแกะบ้างดีกว่าเพราะตอนที่อยู่บนรถไฟเพื่อนบอกว่าเนี่ยกล้าแกะแต่ของเรากล้าไม่ยอมแกะของกล้าเลยอะไรเงี้ยเราก็เอาของเรามาแกะแล้วก็หรือค้นถุงกัน ไม่เจอ ก็ดังวิกนึกกันเลยลืมบนรถไฟหรือเปล่าวะแต่คือถุงมันน้อยมากเพราะว่าเคลียร์ขยะอะไรหมดแล้วอะ แล้วก็ หากันนะพยายามนั่งนึกจนสุดท้ายอยู่ดีเพื่อนก็นึกขึ้นมาได้ว่า คือด้วยความที่มันถุงมันพลุงพลังใช่ไหมฮะ ไอ้ condor เนี่ยกล่องมันเล็กกล่องมันแค่ประมาณขนาดนี้เอง เพื่อนก็เลยบอกว่าหรือว่าไอ้ถุงขยะที่ทิ้งเนี่ยมันคือ condor เราก็แบบเฮ้ยหรือว่าใช่วะเพราะว่าถุงเราวางไว้ฝั่งมันแล้วก็แบบเหมือนมันอิเล็กเคขะอย่างที่บอกว่ามันรวมกันนะฮะไอ้นั่นก็แบบตอนที่ทิ้งมันก็ยัดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ส่องดูข้างในอะนะเราอะก็ไม่ได้คิดเลยอะไม่ได้นึกถึงอะไรเลยเว้ยแล้วก็เลยกลายเป็นว่า อ๋อ เป็นไปได้ก็คือกูซื้อมายังไม่ได้แกะเลย190 บาทใส่ไว้ในถุงนะฮะแล้วเพื่อนก็เอาขยะใส่ถุงของเล่นกูแล้วก็โยนทิ้งออกนอกหน้าต่างรถไฟแล้วแบบคือมันไม่ได้ทิ้งตอนที่มันใกล้จะถึงบ้านเราจะได้เดินไปเดินย้อนกลับไปหาได้ไงคือแม่งทิ้งนั่งโอ้โห อำเภออะไรก็ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้ด้วย เรียบร้อยครับ เสียตังค์ฟรีกลับบ้านมาได้ของเล่นด้วยโอ้โหตอนนั้นเฟลมากเพราะว่า เราอยากได้มานานแล้วว่าอีคันเนี้ยแล้วแบบมันครบอ่ะ ก็ <laughs> แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ร้องไห้นะแต่โอ้โหตอนนั้น fail มาก fail ทั้งเราทั้งมันเลยนะฮะ มันก็รู้สึกผิดนะแต่ก็คือมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วว่าแล้วจะไปซื้อใหม่มาโอ้โห190 บาทก็ไม่ใช่ง่ายๆนะก๋วยเตี๋ยว3 บาทนะเว้ยเฮ้ยนั่นแหละฮะก็ เป็นความเจ็บแค้นที่เก็บสะสมมานานจนวันหนึ่งที่ มีบอร์ดมดแล้วก็เริ่มมีการตามหาของเก่าอะไรพวกนี้นะฮะผมก็ได้กลับมาก็ไม่ใช่ในราคา190หรอกครับ <laughs> ก็ได้กลับมาในราคาหลักพันเนี่ยแหละฮะ <laughs> โอ้โหเล่าที่มายาวนานมาก เชื่อกูไหมรีวิวแป๊บเดียวจบ ทีนี้มาดูกันนะฮะ พี่ condor นี่นะครับ นี่มาพร้อมกับคนขับก็จะนี่นะฮะมาในชุดสีเหลืองเนี่ยสีสันแกสดใสมากนะฮะแล้วก็พี่คนนี้นี่เขาเป็นไอ้นี่นะเป็นนักดนตรีปกติเขาจะเล่นดนตรีเล่นดนตรีอยู่ในวงนะฮะเป็นชาวร็อกนี่เป็นไงใส่แว่นดำด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ ซึ่งปกติเนี่ยในฉากเขาจะเห็นอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ ก่อนที่จะถูกเรียกนะฮะก่อนที่หน่วยจะถูกเรียกเนี่ยพี่เขาถ้าไม่ซ้อมดนตรีอยู่ในห้องซ้อมเขาก็จะ on stage อยู่กำลังเล่นสดแล้วพอแบบนาฬิกาสัญญาณมันดังว่ามี mission ขึ้นมาปั๊บแกเล่นเล่นอยู่แล้วก็เลิกเลยเว้ยเลิกวางกีตาร์แล้วแกเดินออกไปเลย คือถ้าอยู่ในห้องซ้อมเรายังเข้าใจนะจี้ตะแต้ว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 แต้วพอมันขึ้นตุ๊ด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 มาปุ๊บเอ้ยอ่ะ วางปั๊บปิด amp ออกไปปฏิบัติภารกิจแต่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย กำลัง on stage เลยโอ้โหเมามันเลยอ่ะแล้วหยุดเลยเลิกเล่นแล้วกูกลับแบบเพื่อนก็คบอยู่ได้เนาะ นั่นแหละฮะแล้วเขาก็จะมาพร้อมกับ ยานพาหนะคู่ใจของพี่เขาก็คือนี่นะครับกระโดดไปขี่ฟ้าเป็นมอเตอร์ไซค์แบบไม่ได้คล่อมนะฮะนั่งสอดขาไว้ข้างในนะฮะแล้วขี่ออกมาเลยวู้นี่ก็ขายได้ด้วยนะอ๋อ แล้วพอถึงเวลาแปลงร่างเขาจะกางอันนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่พับล้อขึ้นมาฟาดนี่แล้วก็กาง ใบพัดผึบ ผึบ นี่ข้างหลังมันจะมีนี่ถ้าอย่างนี้มันอาจจะแบบว่านะยงโยยงหยกก็ดึงอันนี้มานิดหนึ่งปุ๊บนี่นะฮะนี่มันจะมีถ่วงตรงนี้ไว้เนี่ยมันจะได้วางได้นะ ไม่หงายงอกหงายงอก <laughs> ว่าแล้วก็บินไปปฏิบัติภารกิจปอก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  ตอนเด็กๆบอกเลยว่าสุดยอดมากทุกวันนี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยแค่นี้เหรอโอ้โหคุณย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะมันไม่ใช่แค่นี้นะเว้ย30กว่าปีที่แล้วนี่คือมันโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอวะต้องอย่างนั้นนะต้องขนาดนี้นะต้องแบบโอ้โหอย่างนี้นะไม่ใช่แบบโอ้โหขนาดนี้เลยวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุคนั้นมันต้องอย่างนี้เลยจริงๆนะฮะ <laughs> ไงสุดยอดสุดยอด แต่ต้องบอกว่า อันนี้ก็ไม่ใช่คันแรกที่ซื้อมา ว่าคันแรกที่ซื้อมาตอนบอร์ดมดเนี่ยอยู่กับเรามานานมากแล้วพลาสติกเริ่มเหลืองนะฮะก็พอดีไปเจอคันใหม่นะครับอันนี้เป็นคันใหม่นะก็ถ้าจะบอกว่าซื้อนี่ก็น่าจะเป็นคันที่4เพราะคันแรก19 บาทไม่ใช่ของแท้นะฮะคันที่2ของแท้โยนทิ้งไปบนรถไฟแล้วก็คันที่3ก็ติดเหลืองนะฮะก็เลยเนี่ยได้คันที่4มานะครับซึ่งคันที่3ก็ขายไปแล้วนะจ๊ะนะปุ๊บเป็นไงสุดยอดป่ะล่ะเป็นไงเล่าเรื่องแม่งรวม10 นาทีอ่ะเป็นไงรีวิวนะ 2-3 นาทีจบแล้ว นี่แล้วมันมีระบบอันนี้ด้วยนะอยากให้สังเกตตรงเนี่ยจะเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปืนนะตรงนี้เป็นปืนนะ ให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะ เดี๋ยวปิดนี่แป๊บนึง ดูตรงปืนนะฮะ ฟืดนี่พอเราพับปั๊บ เห็นนะ ปืนมันจะลงไปแนบกับข้างล่างแต่พอเรา กางไอ้ขาเสาใบพัดขึ้นมา ฟืดเห็นนะ เห็นนะ อันไงเอ้ยแอบมีลูกเล่น mechanic เห็นนะ อ๋อธรรมดาที่ไหนอะบอกแล้วไม่ธรรมดานะเว้ยของเล่นลายนี้นะ ทุกวันนี้กว่าจะได้มาแต่ละคันโอ้โหคุณครับแหม น่ากลัวทุกคันนะฮะราคาน่ากลัวทุกคันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มัน เติมเต็มเด็กที่โหยหา <laughs> อย่างผมมากนะฮะเด็กที่มีปมปัญหาอย่างผมนะครับเพื่อนชอบแซวว่าผมเป็นเด็กอยู่วัดถามว่าอะไรคือเด็กอยู่วัดวะแม่งบอกเด็กเก็บกด สุดยอดเพื่อนกู และนี่ก็คือรีวิวสั้นประจำวันนี้นะครับเป็นไงรีวิวโคตรสั้นแต่เรื่องเล่าโคตรยาว <laughs> แล้วตอนหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย มาสไปตะปูตะปีตะปูตะปูตะปี